ปี 2024 ที่ผ่านมาช่องเราได้เงินปันผลกี่บาท เริ่มจากหุ้นไทยนะคะได้ 715 บาทจุด05 สตางค์ หุ้นสหรัฐอเมริกานะคะได้เงิน 44.26 ดอลลาร์นะคะ ตีเป็นเงินไทย 1,302 บาทจุด13 สตางค์ กองทุนรวมทำเป็น Excel ไว้นะคะ ได้ 1,329 บาทจุด06 สตางค์ ดอกเบี้ยเงินฝากได้ 1,358 บาทจุด86 สตางค์ สรุปปันผลที่ได้ในปี 2024 ปันผลหุ้นไทยได้ 715 บาทจุด05 สตางค์ อเมริกาได้ 1,302 บาทจุด13 สตางค์ กองทุนรวมได้ 1,329 บาทจุด06 สตางค์ ดอกเบี้ยเงินฝากได้ 1,358 บาทจุด86 สตางค์ อันนี้รวมกลมๆนะคะได้ 4,705 บาท เฉลี่ยรายเดือนก็จะได้ 392 บาท แล้วก็ตีเป็นรายวันก็จะเป็น 12 บาท ซึ่งเป้าหมายที่ต้องการของเรานะคะ อยู่ที่ปีละ 600,000 บาท ซึ่งปี 2024 ได้ 4,705 บาทจุด10 สตางค์ คิดเป็นแค่ 0.78% ของเป้าหมาย โคตรอีกยาวไกล